มาครับผมนะหน้าอยู่กับผมนะเน็กนะ วันนี้ผมก็จะเอาตัวมินิ ปีกคาร์บอนมาให้ดูนะครับผมว่าว่าสำหรับตัวนี้คือตัวที่แบบไม่มีกล้องนะ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับผม แต่จะทำเป็นศูนย์ให้นะ นี่นะศูนย์นะ ศูนย์หลัง ศูนย์หน้าตัวนี้นะผม ถ้าเอากล้องด้วย สามพันห้าร้อยเก้าสิบ นะ โอเคครับผมนี่นะ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวมา อึ๊บ ไป ไป ถ้าผม เอ้ย ถ้าผมเจอแตนเจออะไรผมก็ลงนะ ลืมถอดรองเท้านะผม เฮ้ย โอ้โห ไม่น่าไปได้ว่ะด้านหน้า ไอ้ตรงนี้มันกิ่งแห้งนี่ว่ะ โอ้ โอเค เดี๋ยวไปต้นใหม่ดีกว่า ต้นนี้ไม่ work อ่ะ งั้นเอาต้นนี้ก็ได้ครับผม ต้นนี้แลดูจะไปง่ายหน่อย จะจับตรงไหนก็ระวังด้วยแล้วกันนะ มีปลาขึ้นนะครับผม อึ๊บ จับผิดชีวิตเปลี่ยนเลยนะเนี่ย เดี๋ยวผมถอดรองเท้าก่อนออกก่อนดีกว่าปะกลัวเสียวลื่น ก็ได้แล้วนะ ก็จะประมาณนี้นะ มาดูว่ามันจะมีปลาล่องให้ยิงหรือเปล่านะ จะมาเทสตัวนี้นะ ก็ขึ้นได้แล้วนะผม ถ้าใครสงสัยว่าเออลูกดอกมันจะร่วงหรือเปล่าเวลาเราเฉียงนะลงนะ มันก็ไม่ร่วงนะครับผมนี่นะ ก็คือมันมีแม่เหล็กดูดนะผมแม่เหล็กอยู่ตรงนี้นะ เอาไว้สำหรับดูดลูกดอกนะผมเป็นแม่เหล็กนะ ก็ไม่มีร่วงนะ ผมสามารถยกอย่างนี้ยิงได้เลยนะ โอเคครับผมงั้นผมมายิงออกให้ดูแล้วกันนะ เอาจะเอาตัวไหนวะ เอาใบบัวใบบัวนู้นนะผมประมาณสิบ สิบกว่าเมตรนะสิบเท่าไหร่วะ ประมาณสิบสี่เมตร สิบสอง สิบสามเมตรนะ อืม ข้ามนะครับผม ถามว่าระยะนี้มันยิงถึงนะครับผมสบายนะ มันก็สมบูรณ์อะแต่ผมเล็งไม่แม่นเองแหละ ยิงโดนก็โดนไม่โดนก็ ก็ให้ดูนะ ก็ให้ดูแบบ จริงใจไปเลยนะผมว่าผมจริงใจนะว่า เออ ไม่ใช่ว่าจะไม่เอาแต่ช็อตยิงโดนให้ลูกค้าดูแล้วก็หลอกขายให้เขาอะไรอย่างนี้นะ สเปคใหม่ๆเอาไว้ชมเอาไว้สะสมอะไรเอาไว้ยิงใช้งานได้จริงทุกอย่างนะผมสำหรับมินิคาร์บอนตัวนี้นะ ผมก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับ โอเค เดี๋ยวครั้งหน้าผมมารีวิวให้ดูใช้งานจริงไปหาหมายที่แบบ มันมีปลาจริงๆให้ดูแล้วกัน โอเคครับผม ในคลิปนี้ผมก็ ลาไปก่อนแล้วกันนะครับผม